อ๋อ
ใครอยากได้แนวโทรมาเด้อมันตายเบิดละทำบ่ได้
สุดจุโก้โอ้คัก อีแมน ลงทุนกวาดให้เบิ่งเลย <laughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้ก็ อยู่สวนเนาะสิมาเก็บมักพริก เก็บมักพริกส่งเขาบ่ฮู้ว่าสิได้จักโลเขาเจ้าสั่ง5 โล เพราะว่ากกมันตายเนาะเฮาก็เลยสิเก็บขาย นี่สวนมันของเฮาพี่น้อง งามงาม ร่องมันนะเข้าไปบ่ได้เลย มันหนาตึบเลย ไปพี่น้องมาเบิ่งพร้อมๆกันเลยมักพริกเฮาสิได้จักโลนี่ เก็บนี่ สิค่ำแล้วเนาะเมื่อกะ อีแม่เพิ่นมาเก็บก่อนจักเพิ่นได้หลายปานใดแหละ เลาะเบิ่งก่อนเนาะ นี่ต้นมันตาย มันบ่อยากสุกเนาะมันมีแต่เน่าก่อน ป้าด หมากดก สามคู่ อันนี้ก็สวนมันของเฮา ตอนนี้ ท่วมหัวแล้ว จักมันสิได้จักโลฮอด5 โลอยู่ว่ามักพริกก่อน อ่อนมักพริกแต่ว่ากกมันน้ำบวมเนาะ เฮาเฮ็ดใส่คู่เด้บ่แม่นอันปลูกใส่โพน มันต่ำเนาะมันก็เลยบวม
เพราะว่าค่าพรรษา หรือว่าพรรษาก็เฮ็ดบ่ เพราะว่าค่าพรรษามันเพราะว่าสิให้
อันนี้มันบ่ได้เน่าได้เหลืองๆนี่ ก้นมันเป็นสีนี้
เออเฮ็ดน้ำตาลมันเฮ็ดมันแล้วว่าเดียว
มันพริกเขียวก็มีสองชนิดมีเขียวแล้วก็ขาว แม่ว่าอย่าเก็บเบิดเด้อเพิ่นว่าจงไว้ให้มันสุกให้ไว้ตากนี่จังมันสิสุกหรือบ่ โอ้ยแซ่บแน่นอนบัดเก็บแล้วนี่แซ่บๆเลย เสื้อแขนยาวข้อยก็บ่ใส่อีก
คนถือจะดีมั้ง
หาใบเหี่ยวเด้
นี่มันโบ
เบิ่งแม่ของเจ้า
มันว่าโคดอกกูรับไปปลูกผักนะแบบเยอะเลย
ก็ของอีแม่นี่เต็มกระตาแล้ว
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว โอ้มันยังหลายอยู่แม่เอ้ยเจ้าจะห่วงตั้งแต่มาสิเน่าทีมหั่น หาคือว่าบ่เอาสักทีนี่ เอาถือ
เอาแต่ด้วยใหญ่นั่นแหละ
หาบ่เอากระสอบบ่เอากระสอบมันถอกใส่
เอาไว้มันชุบ
เอาของค่อย หาก็เก็บ
แป๊บเดียวนี่
โอ้ยเพิ่นละเก็บแต่โดน
มาพริกนี่มันใหญ่มันได้ไว
บ่ฮู้ว่าสินักหรือบ่แล้ว
เลย มันก็นักแค่มันเยอะ นี่มาเอาพวกนี้
ฮะ ฮะทั่วเพลง
โอ้ ดอกมันก็มันดก
เอากุ๊กนั่นดีกว่า
มันมีใบมันก็บอกก้านค่ะมันมีใบ มันแก่มันเป็นก้านเป็นบ่ได้เน่าจะโดยเด้อบีบ พริกดกกระดกแท้ๆ
ดูกดูก
ก็ใช่อันนี้ได้นะ
อะไรเนี่ย
ซุปเปอร์เขียวไว้
ซุปเปอร์เขียวไว้
สีเธอเดียวแต่ฝนตกที่แรก
เขาคือสีแสบบัดแล้วนี่
ก็ปุ๋ยสู้15 15ก็ยิบใส่เธอเดียว เท้าปานนี่
เขาสิบติมาพริกเขาก้านติ
ดู ไปกินจักนี่คือจักแล้ว มันนี่มันถ้าบ่ได้เห็นมันก้านเนี่ยมันบ่มีใบเนาะ
<laughs>
ก้านก็มันบ่ได้เน่า
มันเผ็ดแล้วบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย
เต็มกระตา
พริกมันบ่ มีใบ
แม่เต็มถุงเต็มถุงหิวหูหนึ่งนั้นได้บ่โล ได้บ่
ได้จ้า แต่เราว่า
ถ้าสิลองเอาเบอร์ใส่ถุงนั้นลองเบิ่งว่าติดมันก็ โลหนึ่งมันสิได้ซ้ำใด
โลเขาสิน้อยแต่ได้
สิ่งเขามันละอ่อนแท้ๆ
โอ้เขากลาง
สิ่งเขา พอดีเป๊ะพอดีเป๊ะสิ่งเขา แม่เจ้าคือสีขี้คานขูดเฮ็ดว่าเฮ็ดได้คำได้หลาย เฮ็ดค่อยได้หลาย
เอาเบอร์พูดเด้ เบอร์พูดแล้วนึ่งใส่ตู้เย็นไว้ ไว้กิน ไม่พูดอยู่เฮือน
มีไผอยากซื้อบ่เนาะ
อุ้ยเบิ่งเขาหาบโลกขายว่าฉัน
เอออีพ่อ
โพแต่ว่านักพู
ว่ามื้อนี้เขาหาเพชรรอขายเด้
โล 50 โล20,000 20,000
โล 20,000โล50โอ้ย โล20,000มันก็ทางกินแล้ว
<laughs> อ๋อเกี่ยวไป เอาอะไร
โล50,000
มีแต่ขี้ดินแล้วเอา
100 กว่าบาทเพื่อนไหม
บ่ฮอดแถม
เออฮอดติ
50,000มันก็500นึงมันก็โอ้50ปลายพันแล้ว
20,000นี่จักบาทจ้ะ โลมักพริกเขานี่
10,000
โลละ20 บาท
โอ้แม่
โลละ40 บาท ค่อยเอาไปขายเขาโลละ40 บาท
ยาแล้ว
20,000 กีบ
คันโกกมันบ่ตายก็บ่ขายดอก มันป้าไว้มันก็สิกินบ่เบิดถ้ามันโกกมันอยู่
อีพ่อเอาเพื่อขายอยู่ตลาดนัดได้ขายจากพูดไหม
สามสี่พูดให้มันมักพริกเป็นตูน
ไป
อึดจังชาวพุทธก็หาบมา
โอ้ เออ
พวกมักพริกคนบูมไม่อยากเขาก็เลย เก็บเลาะขายเลาะขายตามบ้านคนกับใบเว้าละเว้าหาปุอยู่หน้าล่ามใบเว้าละปุลาย
อีพ่อเมื่อขายตลาดได้ขาย4-5พูดเพราะว่ามักพริกไผ่กระหลาย
ผู้สี่พูดผู้ห้าพูด
เขาเก็บมาขายอยู่ตลาดนัดเพิ่นบ่ได้ขายอีพ่อเอามาซื่อๆ
เอาเบิดตื่มเลย
เอาให้เสาคือกับเอาให้ผู้ใดเกาะ
ให้ปลา
แล้วเอาให้แล้วช่องทงนะฮั่น
ให้ชาวใบแน่ยังชองทงเดี๋ยวนี้ยังชองทงในเฮือนน่ะเดี๋ยวนี้
เออแล้วเอาให้แล้ว เอาคือเอาให้เขาเบิดละ
บ่ พริกจังเก่าพูดได้ขาย วันนี้ก็
พูด10,000บ่จะเห็น พูดละ20 บาท
บางทียามผลแต่ยามนั้นลงมึงดูโลละ100ผู้โลละ50-60 บาทผู้ ก็มันกว่ายามเกี่ยวเขานี่
นี่ได้ลายแล้วนะ
ยิบละ10,000
ไม่ยายต้นไม้เห็นเบิดล่ะ ผู้ต้นน่ะ
นี่จ้ะมีงามแท้
คือเอาซะ
พี่มันอันนี้พี่
ไหนมาต้นไม้แล้วเด้อ
บางทีก็เทงคอคน คนยาวจำได้บางทีก็ยาวน้ำ
เบิ่งสิให้เบิ่งหมากมันสัดๆเอาหมากงามงามมาโซ FC แน่
งามเบิดเลย บางทียาว
บ่เผ็ดปานใดพอได้กิน
โอ้ยมาเผ็ดบ่แม่นในโพนเนาะ
นี่หมาก
เฮ็ดยามผล
งาม เอาอันอหย่างก็คุยกะปิกินกับเฝออู้แซ่บๆว่าแล้วก็อยากเฝอเด้
สู้สเต็ปมันให้เบิ่งนะเด้อ สู้สเต็ปมันให้เบิ่งนะเด้อ
เฮ้ยเตยว่าอยากเบิ่งมันถ่ายให้มันเบิ่งก่อน
นี่ละ โหมันเป็นชั้นเป็นชั้นอยู่
นี่ได้
เออ
ป้าคุณมันนี่แม่หูใหญ่แล้ว
สิใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่ง
เจ้านะ มันหูใหญ่แล้วเพิ่นว่า
ซ้ำปองแปงเลยเด้ปองแปงเด็ก
ป้า ตุคำว่าโทมโหละลำมันได้คำหลายมันเพิ่นไปก็บ่เป็น
ลา อย่าแล้วจะปลูกที่จ้ะ
เงาหนึ่งจงไว้สามลำก็มีสี่ลำก็มีไว้เอาลำมันดิ
โอ้ยคนมือใหม่เนาะ
ไว้เฮ็ดพันธุ์มันปลูกอีก
ลำลายก็แห้งหูลาย
ที่พ่อมันอยู่สวนใหญ่งามอยู่บ่
โอ้ป้าโชคเนี่ย มันเอาปูไปใช้มันก็งามแล้ว
มันอัน มันขาวนังเจาะได้คำมันงามมากับปลูก จนสูงซ้ำพี่ละสูงซ้ำของเฮาละ
มันก็บานก็ว่าซ้ำนี้ไปละ
เฮาปลูกแต่ดนมันคืออันแยะอยู่
โอ้ยมันเป็นภูอะไรจะไปโหงน้ำมัน
มันเป็นโหแล้วเนาะ
เป็นภูเป็นภูอยู่ จำ อย่ามันแล้วพอแต่มันเป็นหู
ผู้แม่ต้นนะแม่ ต้นนั้นดิ
พอแล้วนะ เอาไว้มันยังฉีชุกอยู่ได้อันนี้นะ นี่มันกำลังเริ่มชุก
บ่ได้ฮาโลกะยาเนาะว่ามันได้ซ้ำนี้
เลย ก็ได้แหละ ปลูกเอาต้นนะ
ใส่ต้นใด ไป ป้าต้นนี้ยังดก
อยากได้โดยสีเขียวนะมันนะมันบ่มี
ตัวสีเขียวสั้นๆต้น
บ่โดยยาวไปนี่ค่ะอยากได้โดยเขียวนะมา
นี่ สีเขียว
มันมีแต่สีขาวอยากได้สีเขียว
นี่แม่สีเขียว
มันปุ่นน้อย
อันนี้หมากเขียวอันนั้นก็หมากขาว
พริกสั้นเขียว ท่านปลูกกินน่ะ10 ต้นนี่ก็กินบ่เบิดยามผล เอา
สิได้มันสิได้อยู่บ่5 โล เต็มกระตานี่มัน ไป
ติด
เอาถือเอาทอกมาสิถือทอกโฮมมาสิถือ ทอกโฮมกัน ล้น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  อ้าตัวพี่น้องคือเหี่ยไปละ คือคักแท้มักพริก
ไปใกล้ๆ
เอาเก็บเอาบานนี่กองดู
ใครอยากได้แนวโทรมาเด้อมันตายเบิดละทำบ่ได้ฮอดชุก
อ๋อตัว สดโจโก้ พี่น้องว่าเต็มกระตานี่สิได้บ่5 โล บ่ได้กระยาเนาะเฮาก็ว่าเฮาเก็บได้ซำนี้ เนาะแม่ <laughs> นี่
มัน
คือสิบ่ได้ <laughs> กระยาบ่ได้กระยามัน
เบิดมัน
ไปไป
ได้ลองย่อเบิ้งย่อเบิ้ง
เนาะ
โอ้ยมันก็ได้เนี่ย
ไปไป
ไปหาเบิ้งมันบ่
ไปเด้อไปเด้อมาเลาะสวนมัน เก็บมักพริกแล้วก็มาเลาะสวนมัน ป้าตัวแม่ ท่วมโหเลย ไปลอดไปเลยสิพา ทุกคนลอดป่ามันไป ป้าตัวบ่เห็นหง บ่เห็นหง
ได้เท่าไหร่หนึ่ง
บ่เห็นหง พี่พ่อว่าหยัง
ฮะ
ไปใส่นะไปเบิ่งโหมัน อีแม่สิควาดโหมันให้เบิ่งเด้อ
ลีปูปู
ไม่ใส่โหมันควาดนะไหมควาดตัวนี้ใช่ปะ ป้าตัว งามขนาดเลย รอลุ้นตอนนั้นเฮาสิควัด เบิ่งพื้นมันบ่มีหญ้าเลยเด้อนี่
ถ้ามีใบจะหล่นได้เพราะว่า ตาย
โอ้ค่อยออกบ่ได้ <laughs> ติดอยู่ป่ามัน โอ้ย ออกมาแล้ว
จะได้เงินนั่นขายมันน้ำหมูในแม่จะ
เออค่อยไปภาคนั้นบ่เห็นเลย
ไปนอน
เออมาเบิ่งโหมัน จักอยู่สายโหมันเพิ่นกะควัดทางไหนแม่
กล่าวมีติ
อืม ป้อเบิ่งเงามันแต่ว่าคูมันต่ำต่ำแต่ว่ามันก็ไปบ่มน้ำได้เนาะ
เป๋เวลาขึ้นอีก
น้องต้อเท้าเติ้งก็มานำ นี่ชิเลอ
ไม่ใช่ว่ามีไม่ใช่
นี่ชิเลอโหมันเจ้า โอ้ เบิ่งสิถ่ายให้เบิ่งทั้งพื้นมัน โห มืดตึ๊ดตื้อ
โอ้ยอันนี้ก็ได้ <laughs> กอดกัน
<laughs> นางต่อออกมา
แม่เบิ่ง ไปทางใดซอได้เด็กน้อยจองตู้
นี่แหละโหมันควัดมันบ่เป็นอย่างที่แม่
บ่
ป้าโหใหญ่เลยจ้า
โทรไปเก็บไป
อีแม่เพิ่นอยากโซ่ให้เบิ่ง
คนบ่เคยปลูกมันคนพื้น
แม่ซ้ำนี่ได้เฮาอันควัดของเขาฮะ
แม่ปลูกเต็มเลยพี่
ป้าคือคักแท้
เขาเลยเอาโบ่งมาควัด
ถมไว้คือเก่าหรือเปล่าแล้ว
อันนี้ผมครับอันนี้ผมเป็นวีอยู่ผม
โอ้ไปเบิ่งพักนั้นก่อน
เพิ่นบ่เคยปลูกมันนี่แล้วนะพื้นนี่
ป้าแต่อีแม่เพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยปลูกมันโหมันละดก
โหมันเราเป็นหลาย
ป้าใหญ่ปานนี้ติ
เราใส่ปุ๋ยชู15 15
บ่แม่มันใหญ่ปานนี้ติเฮาคิดว่ามันบ่ทันละใหญ่ปานนี้ได้
อุ้ยชมกับสู่ฮอดยามกุ่นนี่
โอ้โหอย่างเจ๋งพี่น้อง
เบิ่งเอาเบิ่งมันโหมันยาวเท่าใด
มันสิบ่ตายดิต้นนั้นนะ
บ่
นี่ใส่โหมันใหญ่จังได๋
พี่เป็นชั้นเป็นชั้นอยู่พี่
โตซ้ำอันซ้ำฮะซ้ำเฮาอันไปก้นซอยเขายามนั้นโหซ้ำนี่ล่ะ
จะดูเพาะ
โหซ้ำนี่ล่ะ เอาแม่เบิ่งดูมันคือยาวแท้ดิ
นับเบิ่งว่า นับเบิ่งว่าจักโห
ดิยาวซ้ำนี่โอ๊ยตื่นเด้คิดว่าอีหยังตก
นี่ในนี่ก็มีนี่นี่
นับดูหาจักโห เอ้าโหนี่คือยาวแท้ ปาดปาดปาด
อย่าคืออันนั้นเนาะอย่าคือตีนยักษ์เนาะ
ปาด ปาดพี่น้อง อ่อนซ้อน
ว่ามือใหม่เด้อนี่เด้อ
ปลูกมันปีแรก ก็เป็นโหคัก อีแม่น ลงทุนกวาดให้เบิ่งเลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9มาล่างอันพี่10
เอาเด้อ โอ้มี10โห
12ก็มีโอ้ใหญ่ละ
ป้า ตอนก้นก็
ไอ้มาถ่ายทั้งมันแจ้งไปให้อีเตยเบิ่งแน่
แจงอยู่ถ่ายใครเตยเบิ่งวะ เออมันคาใบมัน ป้าให้ FC เบิ่งก่อนไหม
ใส่ปุ๋ยสูบยางจ้ะ
ป้า พ่อก้นเลยได้นี่เนาะ
เฮ้ยเดือน 3ผู้ยังก้นมัน
แต่ว่า อันนี้มันหัวแดงพี่น้องเอ้ย เป็นบ่แม่ นะหัวมันนี่คือมันต้นหั่นนะ
มันกาบแดงมันกาบ มันอีเหลืองน้อย
เพิ่นดีใจ
อันท้ายมาในเด้อว่าบ่จักชื่อมันอันนี้ค่ะ
เพิ่นดีใจมันเพิ่นหุ่นใหญ่
จักชื่อมันไปได้แบบซื้อเอาน้ำเขาดิจ้ะ
ว่าแบบต้นเตี้ยได้
กกมันบ่ได้สูงเด้กกต้นมันบ่สูง
ต้นเตี้ยพี่น้องเอ้ย ละคอที่นี่คอมันที่ มนออกมนออกบัดนี้ เบิ่งหัวมันแล้วก็มนออก เออค่ะติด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 ออกบ่ได้ โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กันแน่สิขอจบไว้ส่ำนี้เด้อขอบใจทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเด้อ ปีนี้เฮาสิได้ขายมันแล้วเด้อ
สิได้ลงไป
หัวมันเฮาก็ใหญ่ใหญ่
ว่าแตกคือมันนี่มัน
ซั่น บ๊ายบายเด้อพอกันคลิปหน้าเด้อ
งามอยู่นี่ แตก